สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดู มีดกันแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนื่องจากว่า ตอนแรกผมกะจะไลฟ์สดเมื่อวานคุณผู้ชมแต่ต้องขอโทษด้วยพอดีเมื่อวานนี้ผมติดเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอมเมนต์ที่มิจฉาชีพอะเอาเขาเรียกว่า Account ของ YouTube มาคอมเมนต์เพื่อแอบแปะลิงก์เว็บพนัน นะ ผมก็เลยต้องดำเนินการแก้ไขป้องกันไม่ให้เขามาแปะก่อนนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครผิดพลาดไปเผลอกู้ขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นช่องของบ้านมีดครูอ๋อเนี่ยไม่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นการพนันนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันหน่อยดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโซนนี้เนี่ยผมเตรียมจะขึ้นคลิปวิดีโออีกแล้วนะครับเนี่ยนะโซนเนี้ยแหละคือเตรียมละกะว่าจะขึ้นคลิปวิดีโอแน่นอนแต่บังเอิญว่าอย่างที่บอกไปนะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีแต่ว่าที่เพิ่งมาใหม่เลยแบบสดๆร้อนๆก็คือจะเป็นเล่มนี้ ตัวนี้เป็นมีดม้งครับ ซึ่งดีไซน์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะตัวนี้เป็นเหล็กผานไถสามมิตรนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เคยขายราคาที่สูงกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้เลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการขอโทษที่เมื่อวานไม่ได้ขึ้นนะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับฟรีค่าจัดส่งสำหรับมีดม้งตัวนี้ นะคือในส่วนที่น่าสนใจก็คือตัวนี้เนี่ย จะเป็นมีดที่พอเขาได้เหล็กผานไถมาใช่ไหมครับเขาก็จะเอาไปทำการเปิดคมแล้วก็อบร้อนนะเพื่อให้เกิดความควบแน่นของมีดประเภทแบบใช้งานนะซึ่งถามว่าทำไมใช้ลักษณะแบบนี้ การทำรีดความร้อนเพื่อให้ใบมีดควบแน่นเนี่ยมันจะทำให้มีดแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วในงานประกวดมีดเหน็บเนี่ยเขาก็มักจะใช้วิธีการนี้กันเนื่องจากว่ามันใช้ต้นทุนที่ไม่สูงมากแล้วก็เวลาในการผลิตเนี่ยมันจะทำได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นจำนวนที่สร้างมามันจะได้เยอะกว่าส่วนเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้พวกงานประเภทที่ ตีร้อนเลยนะครับแบบตีมือแบบโบราณนะนะแต่ว่างานตีมือโบราณมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างหายากแล้วในสมัยนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เป็น มีดม้งที่มีซองแข็งแบบนี้ให้เป็นซอง พี อี นะครับ ซึ่งตัวซอง พี อี เนี่ย มันจะถูกออกแบบเป็นเล่มต่อเล่มเลยนะครับสมมุติว่าตีมีดเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะทำฝักให้เล่มนี้เนี่ย นะช่างแต่ก็จะเอามีดไปวางทาบไว้เขียนแบบขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วพอได้แบบปั๊บเนี่ยก็เอาไอ้แผ่น พี อี เนี่ยไปตัด ตัดพอได้โซ่ทรงแล้วเอาไปอบร้อนเพื่อทำให้มันเป็นทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ตีตาไก่ขึ้นมานะเราก็จะได้เป็นทรง พี อี แบบนี้มา ซึ่งข้อดีก็คือมันจัดเก็บมีดได้ดีกว่าแบบเดิมๆแต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่สามารถที่จะพกพาไปได้สะดวกเพราะว่ามันไม่มีตัวสอดเข็มขัดมันไม่มีตัว เขาเรียกว่าตัวสอดเชือกอะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เขาใช้เชิงการเกษตรจริงๆเนี่ยเขามักจะไปหาพวกหวายมาถักหรือว่าเอาเชือกมามัดอีกทีเพื่อเอาไว้แขวนกับเอวนะครับผมมันก็ทำได้เช่นกันเนาะซึ่งต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากนะครับมีแค่เชือกก็สามารถทำได้แล้วนะครับ นะก็อ่ะจัดให้แล้วกันตัวนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับนะอ่ะ ถัดมา ตัวนี้ โคตรคมนะโคตรอันตราย โคตรคมโคตรอันตรายนะฮะสำหรับในส่วนของ มีด ที่เป็นทรงแบบ ใช้งานทั่วไปนะ คมมากนี่ก็เป็นผลงานช่างแตงเหมือนกันนะครับนะ ตัวนี้ห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งนะความควบแน่นเอ่ยอะไรเอ่ยดีไซน์ทรวดทรงองค์เอวเนี่ย มันพกพาไปสำหรับงานแคมปิ้ง หรือว่าการกางเต็นท์นะในลานอุทยานได้นะครับเพราะว่าเรื่องของขนาดมีดเนี่ย เเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าไซส์ใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพกพาเนาะตัวนี้ ก็สามารถใช้งานแคมปิ้งได้นะฮะ อ่าแต่ว่าก่อนจะใช้แคมปิ้งหรือว่าประกอบอาหารยังไงอย่าลืมทำความสะอาดมีดก่อนนะครับเพราะว่าผมลงน้ำยารักษาใบมีดไว้นั่นเองนะฮะ อ่าก็เดี๋ยววันนี้คิดว่าไม่พลาดแล้วเดี๋ยวผมจะมาขึ้นไลฟ์นะครับคุณผู้ชมเวลาไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาเดี๋ยวจะขึ้นแล้วโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวรอพบกันในไลฟ์นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ